สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้บิ๊กหอยสิพามาทำบุญอยู่วัดไทยคิมแห่ครับผม ประเทศเกาหลีใต้ครับผม ไปไปเบิ่งน้ำกันครับ ข้างในเหมือนครับวัด สวยงามครับ
ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ่ายวิดีโอไป ช่องบิ๊กหอยเด้อ มาวัดบ่ฮอดบ่ได้กินแก้วบ่ฮอดวัดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า เขาเขาหลายหลาย ผลบุญผลทานเฮาก็สิหลายแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คนไทยหรือเกาหลี ยับออกกันครับยับออกกัน มาวัดบ่ฮอดบ่ได้กินแก้วบ่ฮอดวัดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า เขาเขาหลายหลาย ผลบุญผลทานเฮาก็สิหลายแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ยับออกกันครับยับออกกัน หลังจากเขาทำบุญเสร็จแล้วก็ขอลาเมื่อกลับบ้านไปก่อนครับสำบายดีร่ำรวยเงินทองจากบิ๊กหอยคนบ้านๆสวัสดีครับ